คือผักเราเป็นผักยิ้มอ่ะเราอยากเห็นแบบพอไปส่งปั๊บเห็นคนยิ้มเห็นเห็นเขามีความสุขพอกินเสร็จเขาก็ยิ้มอมยิ้มแบบแล้วก็นึกถึงเราแล้วก็ยิ้มคือเราอยากให้มันเป็นแบบนั้น
ขอขออนุญาต อ้างอิงถึงจุดเริ่มต้นอีกทีสั้นๆครับพี่
จริงๆเราเราเริ่มกันมาจริงๆคนถ้าคนได้ติดตามเราก็จะเห็นเราในใน YouTube หรืออะไรต่างๆนี่คือปีที่สามที่ที่เราเริ่มต้นจากการที่แค่อยาก อยากปลูกผักให้ลูกหลานกินแบบไม่มีปลอดสารอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสารเยอะตกค้างมันเยอะอะไรแค่นั้นเลยแต่พอทำไปทำมามันมันกลับหลงรักในสิ่งที่ผมกับวิลลี่ทำไปเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบบออร์แกนิกไร้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผักเราเป็นผักยิ้มอ่ะเราอยากเห็นแบบพอไปส่งปั๊บเห็นคนยิ้มซึ่งซึ่ง character ของของวินฟาร์มจะเป็นแบบนั้นคือพอถึงมือเราอยากให้ถึงมือปั๊บแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งตรงนี้มันมันมีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเขา
ทำไมพี่ถึงถึงมาโฟกัสในการที่มาทำผักออร์แกนิก
ตอนนี้ทุกคนส่วนใหญ่เลยเทรนด์เอาง่ายๆเลยเทรนด์คนรักสุขภาพเยอะผมปลูกผัก ผมอยากให้ปลอดภัยด้วยแล้ว อร่อย
อืม
สำคัญนะผมรู้สึกผมรู้สึกเท่าที่ทำมาแล้วเริ่มเริ่มถึงปากคนเนี่ยคือเวลากินเข้าไปจะรู้สึกเลยผมเชื่อว่าคนจะรู้สึกว่าอันเนี้ยกินเข้าไปปั๊บ มันมีนะ มันมีในเนี้ยมันมีมันมีสารมันผมว่า
อืม
ร่างกายสัมผัสได้
อืม
แต่ถ้ากินแล้วไม่มีสารแล้วผักพวกนี้ ดันอร่อยด้วยถูกปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันชื่นใจในหัวใจของของเกษตรกร แบบนี้จริงๆ
ฝากให้พี่หอยช่วยช่วยแนะนำว่าช่วงนี้เป็นอยากจะให้คนหันมาดูแลสุขภาพร่างกายโดยการเพิ่ม
ครับ
วัคซีนธรรมชาติให้กับร่างกายเราเอง
ในประเทศไทยตอนนี้ต้องต้องระวังมากเพราะว่ายอดผู้ติดโควิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราอยากมีแบบว่า เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติดีกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติคือเราหาได้ด้วยตัวเองคืออย่างเช่น กินของที่มีประโยชน์ กินสมมติกินผักก็ได้อะกินผักแบบไร้สารแบบออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยกินพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ที่มันเป็นออร์แกนิก มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดี
ไอตัวผักสลัดพี่ว่ามาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างอะพี่ในช่วงที่เราสนับสนุนให้คน หันมาเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยการเลือกทานเนี่ยครับ
ไอ้ผัก superfood เนี่ยอย่างเช่น green oak ที่ผมขายอยู่ที่เป็นผักออร์แกนิกเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องกินสลัด
อืม
จริงๆแล้วคุณลองเอาผักที่สมมุติว่ามาเนี่ยตัดเซตหนึ่งมี green oak แล้ววางไว้บนโต๊ะ
อืม
แล้วคุณกินข้าว เฮ้ย มิติใหม่ว่ะ
อืม
กินกินเหมือนเหมือนแบบว่าเราเอาสิ่งที่มีประโยชน์ตรงนี้มาตั้งตรงนี้ไว้แล้วมันกินคู่กับอะไรก็ได้พอกินเข้าไปแล้วมันมันสามารถทำให้หลานๆผมที่นั่งอยู่อยู่บนโต๊ะเขาก็หันมากินกับลาบกับเฮ้ยเราก็กินกันแบบ เออเราก็เออเว้ยเด็กมันเอาเอาเอาเว้ยแบบพอพอมันมันเริ่มกินกับอะไรพวกที่เขาชอบได้มันจะเป็นคู่ คู่แบบว่าคู่ประโยชน์
อืม
ของสิ่งสิ่งนั้น
กินเป็นสมูทตี้มามาปั่นก็ได้นะพี่เนาะ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมีออกมาเป็นวินฟาร์ม drink ที่เอาจากผักเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มแล้วผมเข้าไปที่ไร่วินฟาร์มก็หันพยายามหาอะไรก็ได้ที่มันต่อยอด หันไป ตะไคร้ออร์แกนิกมันมีแบบว่าประโยชน์เยอะจริงๆนะแต่กับสุขภาพไม่ว่า ความดันความอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมีวิตามินอะไรเยอะแยะจริงๆเราทำไมไม่ เอาตะไคร้มาทำเป็นน้ำตะไคร้ออร์แกนิกอะกินปั๊บสดชื่น หวานนิดๆไม่หวานคนชอบคนคนรักสุขภาพไม่ไม่ไม่ชอบหวานตอนนี้กำลังจะปลูกหญ้าหวาน
อืม
แทนน้ำตาลกรวดเนี่ยกำลังทำอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้นี่คือการต่อยอดของวินฟาร์มอยู่ตอนนี้ครับ
ถ้าคนสนใจอยากจะมาซื้อผักกับพี่หอยทาง Kaspy เนี่ยพี่หอยมีหน้าร้านยังไงโชว์โชว์วิธีการสั่งซื้อได้ไหมครับ
คือตอนนี้ผมผมผมกำลังปรับ ปรับอะไรบางอย่างอยู่เพื่อให้มัน มันสั่งง่ายกว่านี้เพราะของผมผักของผมเนี่ยมันเป็นรอบบางทีก็ต้องขอโทษในใน Kaspy จริงๆว่าคือเราเราเรายังไม่ค่อยแน่นอนยังไม่ค่อยเสถียรเอาเอาว่าง่ายๆถ้าสมมติเสถียรเสร็จปั๊บเราจะรู้เลยผักรอบนี้มาวันนี้สามารถสั่งวันนี้แล้วมีรอบส่งวันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคือผักของวินฟาร์มจะไม่มีค้างแบบค้างแบบวางเป็นเป็นสต็อกแหมแต่คือพอล้างเสร็จก็คือผมล้าง มีมีคือจริงๆแล้วหลายคนบอกอย่าล้างแบบ คือผมอยากเห็นเวลาผมยื่นถุงไป คนแกะกินตรงนั้นได้เลย ถึงนี่คือความใฝ่ฝันของผมมันก็มีผลว่าถ้าล้างแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องมันมันมันจะมันจะเขาเรียกอะไรจะอยู่ได้ ลดลงมาหน่อยเพราะว่ามันมันโดนน้ำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ผมผมขอไปแก้ไขตรงนี้ก่อนนิดนึง
อืม ได้เลยครับพี่
ถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วใน Kaspy เนี่ยถ้าสมมุติเนี่ย ผักผมยังเป็นรอบๆอยู่หรือว่ายังยังไม่ค่อยเสถียรมากหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะปรับให้ดี ดีขึ้นดีขึ้นแล้วทำให้เป็นยากง่ายง่ายทำให้ง่ายสำหรับคนที่จะใช้ Kaspy นะถ้าสมมุติไม่มีผัก สมมุติว่าสนใจผักจริงๆผมก็ผมก็มีแนะนำแล้วกันนะมี บ้านริมรูฟท็อปฟาร์มอันนี้อันนี้ก็ดีนะฮะเราคัดสรรมาแล้วแล้วก็มีนอตออร์แกนิกไทยนะครับแล้วก็ อ่าตามการ Organic Valley นะครับแล้วก็ Move on Farm อันนี้คือทาง Kaspy ก็คัดสรรมาเหมือนกันว่านี่แหละผักที่มีคุณภาพถ้าสมมติของผมคือคือช่วยช่วยกันผมว่ามันมันเป็นการช่วยกันนะคือคนนี้มีคนนี้ได้คนนี้ไม่มีคนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะเพราะเราเราเป็นเกษตรกรด้วยกันแล้วผมเชื่อว่าคุณคัดสรรมาแล้วคุณคัดสรรมาแล้วตรงนี้ผมผมแนะนำเลยครับ
นะครับก็ฝากให้ทุกคนช่วยดูแลร่างกายตัวเองและคนในครอบครัวด้วย แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หอยเป็นอย่างมากนะครับที่มาพูดคุยกัน ครับเราไว้เจอกันครับพี่ขอบคุณทุกคนครับ
จ้ารักษาสุขภาพนะจ๊ะ